วัสดีครับ อยู่กับช่อง FUNNYMANDER นะครับ แล้วก็วันนี้ ตื่นเต้นมากนะครับ กับสำหรับ Coral Island นะฮะ ที่จะ co-op ได้นะครับ ผมก็ วันนี้จะมี คนมาเล่นด้วยคนหนึ่งนะฮะ ก็คือ คุณภรรเมียของผมนั่นเอง เดี๋ยวเราสร้างห้องกันเลยฮะ ผมสร้างตัวละครไปละ ผมแบบตื่นเต้นจัดๆเลย ตัวละครมันต้องเข้าตรงนี้ฮะ สุ่ม นี่ สร้างตัวละครไปละ คือ ตุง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  ก็ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกทีนึงนะครับสำหรับโปรเจกต์ Coral Island นะครับผม อยู่กับช่อง FUNNYMANDER นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมขอข้าม tutorial นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เริ่มเล่นเลย จัดการปาร์ตี้นะฮะ เชิญเพื่อน ตื้อ ก็ตัวละครของผมนะครับ อาเธอร์นะ หนุ่มหน้ามนเพราะคนจอห์นวิกนะ รอสักครู่นะครับ จะมีคนมาเล่นด้วยอีกหนึ่งคนนะฮะ ระหว่างนี้ก็เขากำลังสร้างตัวละครอยู่นะครับผม ก็ระหว่างที่แฟนผมสร้างตัวละครอยู่เดี๋ยวผมก็จะบอกนะว่าโปรเจกต์ Coral Island เนี่ยเราอาจจะ ได้ดูกัน อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ฮะเพราะตอนนี้ผมยังติดของ Medieval อยู่นะฮะ แต่ว่ามาเล่น Coral เพราะว่ามันอยู่ในช่วงไอ้นี้พอดี แต่ไม่แน่นะ ไม่แน่ ถ้าเกิดแบบ ช่วงนี้กระแสมันกำลังกลับมา ผมอาจจะลงคลิปนี้ไปด้วยนะ แต่ว่าก็คงไม่ได้เป็นเมนหลัก อาจจะมาแบบอาทิตย์ละครั้งนึงอะไรเงี้ยครับ เพราะว่า มันก็หยุดแค่เสาร์อาทิตย์นะเนาะ ก็จะมีเวลาเล่นด้วยกันนะฮะ เขาบอกว่าโปรเจกต์นี้นะครับสำหรับตัวเกมรอบนี้เนี่ยของ Coral เนี่ย มันจะไม่เหมือน Stardew ตรงที่ว่าตัวละครของเรานะครับ สามารถจีบสาวได้ เพื่อน เราก็จีบสาวได้เหมือนกัน จีบใครก็ได้ เราสามารถจีบคนเดียวกันได้ ใครดีใครได้นะฮะ ระบบประสบการณ์ผมปรับให้เป็นเหมือนปกตินะ อ่ะ มาแล้วนะ ลีโอน่านะครับผม โอเคนะฮะ ก็พร้อมเผชิญโชควันแรกนะครับ นี่ โอ้โห บ้านใกล้เรือนเคียง เราเป็นคนบ้านเดียวกันนะฮะ ไม่รู้ว่า quest แชร์หรือเปล่า
แชร์
แชร์ใช่ไหม สมมุติว่าเขาขุดเธอก็ได้ใช่ปะ
ลองดูนะ เมื่อกี้เขารับ quest ตรง นั้นไปอ่ะ
ตรงไหน ตรงนี้หรอ
ใช่
มันมี quest ด้วยหรอ
ไม่แชร์แน่เลย
รวบรวมไม้ เธอตัดไม้ไปแล้วเขาได้ไหม เขาไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้แสดงว่าแยก quest
แยก quest นะ แยก quest อ่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วนะ คือการแยก quest นะฮะ ก็ดีเหมือนกัน เราจะได้ช่วยกัน จัดการตรงนี้
ระบบใหม่เกิน
เฮ้ย โอ้โห ต้นไม้มาสับนานขึ้นมั้ยเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าแบบว่า หรือว่าตัวเก่าเรามันเล่นแบบว่าไปไกลแล้ววะ เนี่ยเก็บไม้ก่อนแล้วกัน
ฐานเริ่มต้นก็อย่างนี้แหละ
ใช่ไหม
ใช่
แต่แป๊บๆรู้สึกเดี๋ยวมันก็เหนื่อยแล้วเนี่ย มันก็ต้องเลือกอะนะ ว่า จะเอา quest ไหน อันนี้ เก็บก่อน ตัดต้นไม้อีกสักต้นหนึ่ง อันนี้คือมันจะมี quest บ้านแสนสุขก็คือรวบรวมไม้ให้ได้50อันนะ รวบรวมหิน20ก้อน แล้วก็จะมี quest ปลูกเมล็ด รดน้ำแปลงผัก นะ ปลูกเมล็ด10เมล็ด เราต้องแยกฟาร์มกันถูกต้อง เราต้องแยกแบบพื้นที่กันอะ แปลงเธอแปลงเขาแปลงอะไรเงี้ย เพราะว่าไม่งั้น quest มันต้องแยกกันถูกปะ
งงมาก เงิน
เงินแชร์ไหม
เงินหารสอง เฮ้อ
เอากองนี้ก่อนแล้วกัน ปลูกอันนี้ ปลูก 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 แล้วก็มุมนี้เลยถนนมาหน่อย ขุดทิ้ง ป้อง ไม่ได้ ดอกไม้9 ระหว่างนี้ก็ขุดไปก่อนนะฮะ ขุด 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 ปลูกดอกไม้ จัดไป อย่าไปหย่องแล้วก็รดน้ำนะ อัดเกมนี้ก็คือต่อจาก Medieval Part 4 ที่เพิ่งลงไปเลยนะ ก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูนะ สนุกแน่นอนนะฮะ นั่นก็เป็นเกมหัวหน้าหมู่บ้านนะฮะ บักบันนิดนึง โอเค อันนี้เขาจะให้แวะไป ผมรู้สึกว่าเขาจะอัปเดตอันนี้ด้วยนะเนี่ย คำแปลภาษาเงี้ย ค่อนข้างจะดีขึ้นเยอะ กว่าแต่ก่อนนะ แต่ก่อนมันก็มีกึ่งๆแบบเหมือนเอา translate มาแปลเหมือนเขายังแบบยังเรียงพยัญชนะเรียงสระของประเทศบ้านเราไม่ถูก ไม่แน่เกมนี้ถ้าเกิดช่วยกันเล่นอาจจะมีโปรเจกต์100 วันเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้เริ่มเหนื่อยละ นี่คืออะไรกล่องลอยกลางอากาศได้ด้วย ไม่มีที่วางใช่ไหม
ใช่
มันจะต้องเหลือที่ว่างไว้ใช่ป่ะ อันหนึ่งเพื่อที่จะใช้กล่องใช้อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเหมือนกัน ทิ้ง อุ้ยเดี๋ยวนะมันสลับหน้าไอ้นี่ยังไงวะลืมแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร เอาอันนี้ขึ้นมา เก็บไป วางกล่อง ก็ แซบพวกนี้เก็บไว้ก่อน นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวกินอมยิ้ม เพราะว่า เหนื่อยละ เหลือ 99 เป็น 159 นะฮะ พร้อมที่จะไปเก็บหินต่อ
วันแรกไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่แต่ในฟาร์ม
ใช่ไหม มันลื้อนู่นลื้อนี่กว่าจะเสร็จ ถ้าทำคนเดียวก็คือน่าจะนานกว่านี้นะ อันนี้เราลื้อกันแป๊บเดียวเองอะ ใกล้เสร็จละ
กล่องนี่เราต้องใช้รวมกันใช่ไหม
มันใช้รวมกันได้นะ ใช่ไหม เพราะมันแชร์กันแบบ ตั้งค่าห้องเขาแชร์อุปกรณ์กันตามที่มันตั้งมา
โอเค
เธอจะขโมยไม้เขาเหรอ
ไม่ใช่เอาของไปใส่มันเต็มกระเป๋าแล้ว
แวะไปร้านแซมเหรอแวะไปพรุ่งนี้โอ้ย นี่มันหีบเธอนี่
เขาขุดเมื่อกี้
ใส่คืนให้ จบแล้ววันแรก เร็วเหมือนกันนะเนี่ย แยกปลูกกันแบบว่าเหมือนเตรียมกันมา เป็นแบบว่าเรียงฝั่งนี้เป็น หัวหอมฝั่งนี้เป็นดอกไม้เหมือนกัน ขอใช้พลังงานให้มัน ลดน้อยกว่านี้สักนิดหนึ่ง แต่คงจะไม่ให้มันแดงเพราะว่าถ้ามันแดงไปเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นมาพลังงานไม่เต็มนะ อันนี้คงเล่นสักพักหนึ่งก็คงหยุดอัดแล้วก็ค่อยโหลดอัดใหม่ <laughs> เพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะเล่นยาวอยู่
ไม่ไหวแล้วไปนอนก่อนนะ
ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเริ่มเช้าที่สดใสวันใหม่กันดีกว่า นอนเลย หน้าเรียงๆนี่ก็แปลกๆนะ ฤดูใบไม้ผลิมันเนี่ยเขาโอ้ปฏิทินก็ไม่เหมือนเดิมนี่คืออัปเดตใหม่หมดเลย อยู่ระหว่างผู้เล่นอีกคนหนึ่งตอบสนอง และแล้วเช้าวันที่2ของฟาร์มเรนโบว์ ใช่ไหมเราตั้งว่าเรนโบว์ใช่ไหม
ใช่ อันดับแรกต้องมารดน้ำต้นไม้
รดน้ำต้นไม้
สดชื่น
น้ำหมด อดล้างตูด วัก หินพอไหมไม้พอไหมอัพบ้าน คือบ้านนี่มันจะต้องอัพยังไงเราต้องตัดสินใจกันเองหรือว่ายังไงไม่เข้าใจวะ
ลองดู วันนี้เควสบอกว่าให้ไปแวะที่ร้านช่างไม้ ร้านช่างไม้เปิดกี่โมง
ดูทรงแล้วน่าจะประมาณ9 โมง
ช่างไม้ ถูกต้อง9 โมงดังนั้นเราจะ เคลียร์ของแถวนี้ก่อน
ใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกมาอยู่ว่า นกที่ตื่นเช้าก็จะได้กินหนอนตัวอ้วนนะ แต่ก็กลับกันใช่ไหมหนอนที่ตื่นเช้าก็จะโดนนกแดก
ใช่
ฉะนั้นเราก็จง มุ่งมั่นที่จะขี้เกียจต่อไป
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเป็นนกหรือเราจะเป็นหนอน
ใช่ไหมเป็นหนอนดีกว่าถ้าเราเป็นนกเราต้องขยันนะหนอนเราต้องขี้เกียจถ้าเราขยันปุ๊บเราก็จะโดนแดก
เป็นการส่ง quest หรือเปล่า
เราจะไปแบบไม่รีบร้อนวิ่งจ็อกกิ้ง ถ้าวิ่งแม่งอย่างจะจ็อกกิ้งอ่ะ มันมีแบบวิ่งเร็วกับวิ่งจ็อกกิ้งไงปะ เราต้องทำความรู้จักกับผู้คนด้วยนะย้ายมาใหม่ใช่ไหมชาวไร่ เธอมาจากเรื่องน้ำมันเกี่ยวกับน้ำมันเอาไว้เจอกันก็คือน่าจะเป็นไอ้รากไม้นะที่เราเจอเมื่อกี้ เธอไปถูกได้ไงวะเขาจำไม่ได้เนี่ย
เอาเปิดแมปสิจ๊ะ
เก็บเห็ดทีนึงก่อน
ขอคุยกับคนนี้หน่อย
ถูกปะวะมาถูกบ้านวะเนี่ย
ไปทางไหนล่ะ
เหมือนจะไม่ถูก อ๋อมันต้องเลี้ยวลงมาเมื่อกี้ไปไล่องุ่นมา ใช่ปะนี่บ้านช่างไม้ใช่ สวัสดีโกโจหวังว่าฝนจะตกเร็วๆนี้นะ บ้านสุขสันต์ก็คือซ่อมแซมบ้านของคุณนี่ก็คือ
เขาไม่มีปุ่มนั้นอะ
ไม่มีปุ่มอัปเกรดใช่ไหม
ใช่
อ๋อแสดงว่ามันต้องเป็นของหัวห้อง เธออยากได้แบบทรงไหน
ได้หมดเลย
มีให้เลือก แชร์กันอันนี้แบบชายหาด อันนี้แบบแรก อันนี้แบบญี่ปุ่นปะนะ
อืม
อันนี้ดูแบบเหมือนคนแคะหน่อยส่วนนี้เป็นแบบ modern
เอา modern ก็ได้
modern นะ modern มันสวยกว่าใช่ไหม
อืม
โอเค เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปทำบ้านให้เรา
โอเค
ดูถ้าจะมีเปลี่ยนแผนนิดนึงนะฮะว่าอาเธอร์มีวัสดุสร้างมาแล้ว แล้วก็ไปทำฟาร์มและซอมซ่อของอาเธอร์กันเถอะ โอเค
ไปร้านแซมกัน เปิดอยู่
ก็คืออันนี้เข้ามาซ่อมแซมบ้านของเรานะ ย้ายของ ดูดีขึ้นเยอะ บอกเลย เล่นกี่ทีผมก็ชอบบรรยากาศเกมแบบที่มันแบบเหมือนให้เราแบบมีความสัมพันธ์กับตัวละครพวกนี้นะ มันดูแบบดูดีอะ ทำให้เกมมันดูมีมิติขึ้นอะไรประมาณนี้ ของโบราณชิ้นนี้เอาเรื่องเลยเนี่ย เสร็จแล้วไงบ้าง ดูใหม่เอี่ยมเลย ขอบคุณมาก ไม่มีไม้ขึ้นไล่อีกแล้ว เพราะเราเอาไม้ใหม่มาลงให้ทั้งหมดเลย แถมยังปูพื้นฐานบ้านใหม่ให้เธอด้วย ตอนนี้คงจะแข็งแรงพอแล้วนะ เรามีขายเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะอยู่ในเมือง แต่ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยว เราเลยไม่ทำเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้เลือกเยอะอีก ว่างก็แวะมาดูได้ โอเค เดี๋ยวแวะไป เป็นร้านญาติของโกโจนะฮะ โกโจ โอเค เดี๋ยวเราจะแวะไปนะจ๊ะ อ๋อ ใช่ ทีวี ทำไมหรอ เราทีวีฟรีมาให้ อ๋อ ทีวีของเขานะฮะ เขามาให้เรา เก่าและเธอทะทำงานมีปัญหาต้อง ดูช่องรายการทีวีได้ สภาพอากาศได้ เราต้องทุบด้วย ทุบปักปักถึงจะติดนะ ต้องทุบมุม 60 องศาแบบแรงๆ จะได้ติด โอเค ก็ประมาณนี้ เขาก็มาทำบ้านให้เรานะครับ บ้านคุณใหญ่ขึ้น โอเค แล้วเราไป ร้านขายของชำ ทำการแดช ตอนนี้มีคนล่วงหน้าไปทำความรู้จักกับชาวเมืองก่อนผมนะเนี่ย นี่เด็กๆเขาเรียนหนังสือกันอยู่ โอลิเวอร์ นี่ชื่ออาชี เขาบอกว่าพี่เป็นชาวไร่ใช่ไหมฮะ มีอุปกรณ์ทำไร่แบบไหนบ้างหรอ โอเคผมเชื่อพี่ก็ได้ ทำไมพี่ดูไม่เหมือนชาวไร่ล่ะฮะ สวัสดีคุณ อันนี้ก็คือน้องวาเลนติน่าที่เรียกคำนำหน้าเราคนเดียวนะฮะ แบนดี้นะฮะ เป็นครูโรงเรียนประถมนะ จะหมดอีกวันหนึ่งแล้วเนี่ย วันวันหนึ่งผ่านไปเร็วมากเลยนะ โอลิเวอร์ ปกติก็เป็นปกติขอเนี่ยฮะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ปกติเพราะพี่อยู่ที่นี่ อ้าว หมายความว่ายังไงไอ้น้อง แหมแหมเราก็นึกว่าใครที่ชาวเจ้าของที่ดินตรงนั้นเพิ่งย้ายมาใหม่ หรือฉันควรเรียกว่าไร่ดีล่ะ ทำไมชาวเมืองมันดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นมิตรวะ
ก็เรามาใหม่ไง ต้องเพิ่มความสัมพันธ์ก่อน
ใช่ไหม เพื่อนบ้านคนใหม่งั้นคนนี้มันด้วยสินะ โอเค ฉันไม่อยากเชื่อเลย ถ้าไม่เห็นด้วยกับตาตัวเอง แวะไปบ้านแซมก่อน ฉันรู้ว่าที่สุดเธอก็จะมาที่นี่ ฉันก็อยากแนะนำเธอรู้จักกับเจ้าของร้าน นี่ เป็นการส่วนตัว นี่คือแซม เปิดสถานประกอบการนี้มาระยะหนึ่งแล้ว สวัสดี ยินดีที่ได้พบเธอนะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านชำ คุณหาสิ่งที่ต้องการสำหรับทำฟาร์มคุณได้ที่นี่ เมล็ดพันธุ์ส่วนใหญ่ฉันขายเป็นแบบตามฤดูกาล มันจะเป็นการดีถ้าคุณจะลด ถ้าคุณจะจดจำเรื่องนี้เอาไว้ จะลดอะไร ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือแค่ตะโกนเรียก ฉันอยู่ตรงเครื่องคิดเงิน โอเค ดีไปเลยใช่ไหมล่ะแซม ในที่สุดนายก็จะทำให้สต็อกเมล็ดพันธุ์ของนายลดลงได้แล้วนะ <laughs> ยังไงก็ตามก่อนที่คุณจะไป การที่คุณย้ายไปนี่เป็นเรื่องที่แอบคาดไม่ถึง ฉันมั่นใจว่าหลายๆคนจะมีความรู้สึกกังวลแบบนั้น ยังสงสัยมากนะว่าใครคือชาวไร่คนใหม่ ทำไมคุณไม่นำตัว ก็คือให้เราไปแนะนำตัวกับชาวเมืองนะ โอเค เงินมันแชร์ไหม เธอไปซื้อของมายังอ่ะ
ซื้อมาแล้ว เงิน
เงินไม่แชร์
เงินที่ไม่แชร์แยกกันมันคือเงินเริ่มต้น300 บาทใช่ไหม
ใช่
เมื่อวานเขาเอาของไปขาย2 บาทเขาได้มาสามก็เลยมี302 บาทแล้วเขาก็เอาไปซื้อเมล็ดพันธุ์
โอ้
เขาตอนนี้เขาเหลือเงินอยู่77 บาท
แสดงว่าเงินไม่แชร์
เหมือนแยกบ้านไปเลย
แยกกระเป๋าตังค์
แยกกระเป๋าตังค์ด้วยไม่ต้องหารเท่ากับว่า ถ้าเกิดเขาทำอะไรเขาก็จะได้เต็มเต็มไปเลย
ใช่ ของขายสินค้า
เพราะว่า quest ก็ไม่แชร์กัน
ขายขายขาย
อย่าเรียกว่า อย่าเรียกว่าช่วยกันทำเลย
จริงๆมันปรับได้นะมันสามารถปรับแบบว่า ให้มันหารครึ่งอะ แต่ว่าเขากลัวมันลำบากเกินไป หมดไปอีกวันหนึ่งนะ
ใช่
วันหนึ่งก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันเนี่ย
แป๊บแป๊บเอง
จะนอนแล้วเหรอ
แยกกันอะบ้านเขายังไม่ถูกซ่อมเลย บ้านเธอถูกซ่อมแล้ว แยกกันแม้แต่อย่างนี้ก็ยังแยกกัน
เธอก็ต้องไปซ่อมบ้านใช่ไหม
ใช่แต่
เธอต้องไปเปิดตรงสมุดนะไอ้ซ่อมบ้านอะ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันไม่มีผลนั้น พรุ่งนี้ไป
มันก็คือ บ้านหลังเดียวกันภายนอกแต่ห้องมันคนละแยก
อืม
เราก็คือสองคนที่เข้ามาอยู่ในเกาะนี้นะฮะ
แต่เท่ากับว่า เราจะ ฟาร์มมันมีฟาร์มเดียวแปลว่าเราต้องแบ่งกันทำเหรอฟาร์มมันไม่ได้ใหญ่ขึ้นปะ ไหนดู
ใช่ฟาร์มมันไม่ได้ใหญ่ขึ้นแต่ว่า ทรัพยากรเขาว่าพวกแบบทรัพยากรเนี้ยเราต้องช่วยกันเก็บมา ฟาร์มรีดนมเงี้ย หรือว่า ไปปรับเซิร์ฟให้มันเป็นเงินรวมไหม มันจะได้ไม่งง
อืม
หรือว่าแยกกันใครดีใครได้อย่างเงี้ยเหรอ ไม่แต่ว่าเราก็สามารถทำฟาร์มคอกแยกได้ใช่ปะล่ะ
แต่ของอะแชร์กันนะ
ใช่แต่ของก็แชร์กัน
แต่เงินนะไม่แชร์ quest ก็ไม่แชร์
ก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้แล้วเราก็ค่อยทำเป็นเหมือนกับ แยกกันไปอะแยกแบบ แยกน้องวัวอย่างเงี้ยอาจจะทำ <laughs> อาจจะทำโรงวัวใช่ไหม แล้วก็แยกอันนี้วัวฉันอันนี้วัวเธอมันจะได้ไม่งงเงินกัน
ตลกมาก ไปจบวันที่สอง
ปลดล็อกการค้าเมล็ดพืชลูกกวาด
ไปจบวันที่สอง จบแล้ว
มีตัง100ไง
เอฟ
เออเดี๋ยวเอาไป save ก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวดับอีก